สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าพี่ภาพาเพื่อนๆมาชม ที่นอนนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆมีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะเตียงนอนนะคะ ก็ที่นี่ไม่ถึงกับแพงเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ พี่ภาคิดว่าที่บ้านเราเมืองไทยยังแพงกว่าที่นี่นะคะ มาเดินชมกับพี่ภาเลยค่ะ เขาที่เขาเอาผ้า วางไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เพื่อให้ทุกคนขึ้นไปนอนนะคะเอ่อไม่ใช่ว่าเตียงเก่านะคะคือเขาเอาให้ มันเป็นโชว์รูมนะคะให้เราขึ้นไปลองนอนดูค่ะแล้วก็ที่มีผ้า ผ้าคาดขาวๆเวลาเราขึ้นไปนอนเท้าเราก็จะอยู่บนผ้าตรงนี้จะได้ไม่ทำให้ที่นอนเลอะนะคะ อันนี้คือ ตอนแรกพี่ภาก็เอ๊ะหรือว่าเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วที่วางเท้าเรานะคะเพื่อนๆ มาชมกับพี่ภาเลยค่ะใครต้องการอันไหนนะคะเลือกเอาเลยนะคะเดี๋ยวพี่ภาส่งไปให้ถึงที่เลยนะคะเนี่ย เนี่ยถ้าใจไม่สปอร์ตไม่กล้าบอกอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณที่ ติดตามนะคะ เพื่อนๆค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ภาด้วยนะคะพี่ภาจะได้มีกำลังใจค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ